นะคะลงยาถมดำ ลงยาร้อนถมดำนะคะเป็นแบบนี้เลย นะ อย่างนี้เลย3 layer คำว่า3 layer ในที่นี้คือ ซอปรับไล่3ระดับลูกค้าจะเห็นว่า มันจะมีความนูนความหนาระดับต่างกันเห็นไหมคะ เห็นไหม นี่นะเป็น pattern นี้แต่ถ้าเป็นระดับเดียวแต่ความหนาของเขามันจะหนา แผ่นทองหนามากเพราะว่า เรา เล่น pattern เลเซอร์ออกแบบไปตามใจของเรานะคะแบบนี้เลย นะคะลูกค้าชอบแบบไหนก็เลือก pattern แบบนั้นนะคะ pattern นี้ซ้อนเน้นจุใจจุจังมากใครที่มีตะกรุดดอก peak ๆหนาๆอ้วนๆนะคะตัวฐานซ้อเสริมฐานตรงนี้ให้แบบกันฉีกเห็นไหม layer หนามากและตัวห่วงเล่น3ระดับเห็นไหม คือปกติก็หนาแล้ว และอันนี้หนาเข้าไปอีก ใครที่ชอบ peak ๆหนาๆลูกค้ามาจุดนี้ได้เลยนะคะ อันนี้นะ Versace นะคะ ยังไม่จบอย่าเพิ่งไปไหนค่ะนี่ค่ะ pattern นี้เป็น pattern ลายเรียบหรูแบบหลุยนะคะ pattern นี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะยัน นะคะ ยันสุกิติมานะคะยัน มงกุฎของพระพุทธเจ้านะคะอยู่ข้างในนี้เลยนะคะลงอักขระไว้เรียบร้อยแล้วถมดำ สวยมากลูกค้าขานะคะบ้างนะคะประจำยาม ตรงนี้แบบเรียบหรู นี่เลยเกลี้ยงเรียบ และ pattern ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ สวยไหม ตะกรุดนะพร้อมเปลี่ยนส่วนใหญ่ดอกมาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณสักไซส์13 มิล14 มิลนะคะของตะกรุดแบบสายตะกรุดจริงๆอะเนาะอามเนาะสายตะกรุดที่แบบ ขลังๆนิดนึงเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก13 มิล14 มิลโดยประมาณนะคะแต่เป็นที่ยอดนิยมของตะกรุดทั่วๆไปก็จะเป็นสัก12 มิล10 มิลโดยประมาณนะ และยังไม่จบอย่าเพิ่งไปไหนค่ะอย่าเพิ่งไปไหนตะกรุดนะคะแบบฝังเพชร นี่คุณดูค่ะ นี่ ลายนี้นะคะเป็นลายยอดนิยมเลยทีเดียวนะคะฝังประดับเพชรนะคะรอบกรอบข้างๆเสร็จเพชรตอนเดียวและตรงนี้เป็นเวอร์ซาชเฮ้ยหรูเวอร์นะหรูมากลูกค้ารายการนี้นะคะสวยมากดอกนี้คือพร้อมเปลี่ยนเลยนะ12เวอร์ซาชนะเวอร์ซาชเพชรแท้เธอเพชรแท้เด้อ นะคะ51,500 ราคาก็แอบจุกนะแต่ใครที่มีตะกรุดดอกพีคๆซ้อบอกเลยว่าใส่ไปแล้ว จัดจ้านไม่ซ้ำใครเพราะซ้อออกแบบมาแค่ดอกเดียวในประเทศไทยนะนะจ๊ะนะจ๊ะเธอจ๋าอ่ะใครไม่ชอบเพชรก็เบาๆไปใครชอบเพชรก็จัดหนักแต่อันนี้หนาใจหนาหนาจริงจังคือถ้าให้ลูกค้าดูแผ่นทองนะ แผ่นปอกตะกรุดคือหนามาก อาเทียบกับแผ่นดอกตะกรุดอันเนี้ย นี่ก็หนาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้หนากว่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นความหนาไหม เห็นไหมคือไม่ใช่งานแบบถูกๆกับลูกค้าเวลาซอทำให้ลูกค้าเนี่ยถ้าใครที่ชอบของพรีเมียมของที่เป็นแบบ limited นะคะก็ต้องเป็นเกรดนี้แต่ถ้าเราทำแล้วเรางกทองมันไม่เห็นทอง นะคะมันก็จะไม่สวยแต่ถ้าใครชอบแบบ limited ก่อนนะอันนี้พูดถึงคนที่ชอบแบบ limited ก่อนนะก็จะเป็นแนวนี้ peak ๆสวยๆแบบนี้เลยแต่ถ้าใครมีงบจำกัดลูกค้าอาจจะไปเป็นสไตล์แบบคลาสสิกสไตล์พวกนี้ก็ได้นะคะก็ ดูดีกว่า หรือจะเป็นทองล้วนแบบนี้ไปก็ได้ก็ดูดีกว่านะคะสวยๆแบบนี้เลยเป็นตะกรุดนะปะงานสุโขทัยนะคะดอกประจำยามเม็ดทองนะคะอลามแบบนี้เลยนะลูกค้าอยากได้แบบไหนจัดนะคะหรือบางคนมาแนวแบบคลาสสิกนะเรียบๆเกลี้ยงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเอานี้เป็นงาน90ก่อนนะคะงาน90ที่หน้าร้านที่มีตอนนี้เนี่ยจริงๆดอกตะกรุดอะมันเล็กสุดที่เขาทำในตลาดนะหล่อตัวหล่อที่เขาขายอะคือ6มิล ที่เล็กสุดนะคะที่เล็กสุดนะคะ คนนิสกะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าลูกค้า ต้องดูว่าดอกของตัวเองเนี่ยเป็นดอกไซส์อะไรแหละกินเข้าไปนะ อย่างหน้าร้านตอนนี้ที่มีพร้อมเปลี่ยนเลยเนี่ยเล็กสุดก็น่าจะเป็น8มิลใช่ไหมเฮีย8มิล อันนี้9มิล อันนี้8มิลนี่9มิล7มิลมีด้วยเหรออันนี้นี่อ่ะอันนี้กี่มิล อันนี้8มิลเหมือนกันนะคะ มีทั้งกลิ้งเงาแกะลายนะคะ จริงๆมันมี pattern เยอะนะลูกค้าแบบฝังเพชรก็มีนะคะอันนี้แบบเป็นดอกใหญ่ๆหน่อยส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกที่แกะลายนะคะแตกต่างกันไปนะคะลูกค้ามาแบบทำให้แล้วพร้อมเปลี่ยนนะคะ14มิล นะคะหรือใครที่มีดอกใหญ่ๆอยากจะทำหูกลางใส่ไม่ต้องรอนะคะซอก็มีหูกลาง นะคะใส่พระเพิ่มโดยที่ไม่ต้องไปสั่งทำอะไรเพิ่มนะคือพระที่เราจะต่อมาเนี้ยที่ลูกค้าหนักๆมาเนี่ยมาเสริมฐานหนาๆแบบเนี้ยนะคะคือจบเลยอันเนี้ยก็จะ14มิลอันนี้อยู่ที่ 13,490 แหม 13,500 ก็ 13,500 เฮียนี่ก็ นะ13,490เฉพาะดอกกลางใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะอันนี้ดอกใหญ่ส่วนใครที่อยากจะเสริมพระ มีหลอดเล็กๆอ่ะก็มาใส่ตรงนี้ได้ นี่ทั้งหมดคืองาน90นะ ทั้งหมดนี้คืองาน90เรายังไม่พูดถึง80เลยนะคะถ้าเวลาซอ present งานพวกนี้ส่วนใหญ่ซอจะ present งาน90ทั้งนั้นเลยจะไม่ present งาน80นะคะเพราะ80ลูกค้ารู้อยู่แล้วหาชมได้ตามในไลฟ์ของเรานะคะซอไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์90ถี่ขนาดนั้นนะคะก็เลยเอาทีเดียวเลยในเนี้ยนะคะ